โอ้ยทุกคน เนี่ยมันวนอยู่เนี่ยเก้าหกเนี่ย เอ้ยสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเจ็ด เจ๊ว่าแล้วเจ๊ฝันเห็นหนึ่งตัวเดียวฝันเห็นแค่หนึ่งตัวเดียวหนึ่งแบบ หนึ่งตัวเดียวอ่ะหนึ่งเห็นไหมทุกคนฝันเห็นเลขหนึ่งหนึ่งมาจริงหนึ่งมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นปะ หนึ่งเจ็ดอ้าตรงตรง เอ้ยทุกคนใครถูกบ้าง เสียได้สามตัว หนึ่งเจ็ด
ไอเพเซลค่ะ สวัสดีค่ะอินเพเซลค่ะ
รู้ป่ะทำไมสายด่วนกูถึงมีสี่สองเจ็ดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ดูเพราะว่าเนี่ยคือเลขทูปที่หยิบมาสี่ตัว อุ๊ยสายด่วนเกือบแตกสามตัว เย้ทำไมไม่เป็นสี่สองเออสี่หนึ่งเจ็ดเนาะ ทุกคน โอ้ยจริงหรอ ใครถูกบ้างฝันเลขฝันเจ๊ได้ฝันเห็นเลขหนึ่งตัวเดียวแบบ เลขหนึ่งแบบเลขหนึ่งคือชัดมากนะคะแล้วเจ๊ก็ชอบหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดแล้วเจ๊ก็ฝากเก้าหนึ่งสี่นะคะ ดู ดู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 นะคะใครถูกใครปังบ้าง โอ้โหเกือบแตกสามตัว สายด่วนนะสายด่วนสี่สองเจ็ดเนาะแล้วก็เนี่ยดูดิ เก้าหนึ่งแค่เปลี่ยนตรงเจ็ดเนี่ยตรงเก้าเนี้ยเป็นแบบ เนี่ย ใครถูกเลขฝันไหมคะฝันบอกแล้วว่าฝันคือแบบเจ๊ฝันจริงๆเจ๊ฝันเห็นเลขหนึ่งนะคะ ฝันเห็นเลขหนึ่งคือชัดมาก สายด่วนเกือบแตกสามตัว ดูดิ สายด่วนให้สี่สองเจ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ด ยังไงอะ ทุกคนแต้มเดียวเองดวงยังไม่ถึงหรอใกล้แล้วหรอ สี่สองเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดโอ้โห ทุกคน ทุกคนค่ะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกรีบเข้าได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ โอ้ยเสียดายอ่ะเสียดายอ่ะเสียดายอ่ะ ทุกคนจ๋าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกรีบกดเข้าได้เลยนะคะเจอารมณ์ดีเปิดกลุ่มฟรีให้เข้าหนึ่งร้อยคนจ้าใครถูกเลขความฝันบ้างคะเจฝันเห็นหนึ่งตัวเดียวหนึ่งแบบ หนึ่งแบบหนึ่งอ่ะหนึ่งคือชัดมากนะคะแล้วก็ชอบหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะทุกคนขาดอีกแต้มเดียวเองใบความฝันเหมือนกันใบความฝันเหมือนกันขาดอีกแต้มเดียวนะคะให้เก้าหนึ่งสี่นะคะโหทุกคนดูดิมันมีอยู่ในเนี้ยแต่เจ๊เห็นหนึ่งอ่ะคือชัดมากทุกคนนึกออกปะสายด่วนสี่สองเจ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ดโอ้โหแค่แต้มเดียวสามตัวตรงทุกคนเอ้ยนะคะเลขฝันใครถูกบ้างจ๊ะ ทุกคนรีบกดเข้าได้เลยกลุ่มฟรีเจ๊เปิดกลุ่มฟรีให้นะกลุ่มฟรีนะคะเจ๊ไม่รู้นะคะแต่เจ๊ถูกนะคะเจ๊ซื้อเลขความฝันตัวเองนะคะปังมาก พอได้ค่ากับข้าวค่ะนะคะเลขความฝันเพราะหลายคนนะชอบเลขความฝันมากนะคะทุกคนรีบกดเข้าได้เลยกลุ่มฟรีตอนนี้ค่ะเหลืออีกห้าสิบคนสุดท้ายรีบกด double click ลิงก์ด้านล่างนะคะ กลุ่มฟรีนะคะ รีบกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยจ้า รีบกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยจ้ากลุ่มฟรีได้เลยจ้าได้หนึ่งเจ็ดนะคะโอเครีบกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะ รีบกดเข้าได้เลยนะเปิดกลุ่มฟรีให้ค่ะทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ดีใจกับยินดีทุกคนที่ถูกด้วยนะคะ เออเจ๊ฝันเห็นเลขหนึ่งชัดมากเลขหนึ่งคือชัดมากบอกแล้วว่าหนึ่งมาแน่นอนทุกคนเสียดายสายด่วนเนาะสี่สองเจ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ดปะทอก โอ้โหอีกแต้มหนึ่งอีกแต้มหนึ่งนะแม่ เนี่ยเลขฝันเนี่ยปังมากนะคะพอได้ค่ากับข้าวใครบอกรูดหนึ่งวิ่งหนึ่งเจ๊บอกเลยว่าวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งไปเลยปังปังค่ะโอ้ยคนถูกเยอะอยู่นะคนถูกเยอะอยู่นะ รีบกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยค่ะรีบกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยค่ะตอนนี้นะจ๊ะเจ๊ก็พอได้ค่ากับข้าวเหมือนกันกลุ่มกิบกิบทุกคนอย่าคิดอะไรเยอะแยะอ่ะทุกคนเจ๊เปิดกลุ่มฟรีให้นะคะ double click ลิงก์เปิดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยตอนนี้จ้ะรีบกดเข้าได้เลยยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะรีบเข้ากลุ่มฟรีเร็วไปตามนอยต่อเร็วใครจะตามฮานอยเจรีบไปตามต่อได้เลยจ้า ไป นะคะใครจะตามฮานอยเจรีบไปตามต่อได้เลยข้างหน้าอุ๊ยลอตเตอรี่เยอะมากอ่ะ ทุกคนทำไมฉันแบบรัฐไอ้นี่อะไรนะแม่สามตัวรัฐบาลไทยห้าเก้าเลยนะ
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามหรอ เฮ้ยห้าเก้าสามไปออกข้างหน้าหรอ
หนึ่งอะไรวะห้า หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าบ้าใช่หรอ
ดูดิดูดิ
สามตัวรัฐบาลไอ้เนี่ยนะ
แม่กำลังเช็คอยู่
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวแม่เช็คก่อน ห้าศูนย์เก้า
โอ้ยเจก็ทำดีที่สุดแล้วทุกคนอย่างน้อยเลขฝันก็ปังอ่ะเลขฝันก็เฉียดมาหลายงวดแล้วว่า
เลขหน้าเลขท้ายห้าสองสามกับ
ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด
เลขหน้าหนึ่งเก้าห้า วิ่งไม่ได้เล่นหนึ่งเจ็ดเอารถไปปล่อยปลา
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยเลขปังอีกแล้ว
อุ้ยเอารถไปปล่อยปลา
อ่ะทุกคนจ๋ากลุ่มฟรีรีบกดเข้าได้เลยนะ เลขความฝันนะคะ
พี่ตุ้ยถูกเปล่าวะหนึ่งเจ็ด
โอ้ยทุกคน
ไม่ได้ตัดนะไม่เต้นหนึ่งสามอ่ะ อืม
โอ้ย เฮงเฮงนะคะเฮงนะคะ ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะ เฮงเฮงเด้อแม่เด้อเฮงเด้อแม่เด้อเฮงเด้อแม่เด้อ